บัวนั่ง บัวนั่งทำอะไรลูกเนี่ย โอ้ฉันเนี่ยผิดว่าท่านเออ เฮ้ย มา ไหนล่ะ โอ้ได้โน่ หนูว่าไหมลูก ไอ้แม่ทำให้ลูกเลยนะนี่อ้าวแบตขึ้นไปบนล้วนว่ะโทรศัพท์เออเฮ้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 เบิ่งเบิ่งบัวดูบัวอยู่นู่นนะ โอ้ยช่วยด้วยแม่แม่ช่วยด้วย เขาฝึกผมแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวรอดูคิวพระเอกเราได้เป็นไง เฮ้ยอยู่นิ่งไปก่อนลูก อืม บัวเอ้ย เอ้ย
เลยสัมผัสหนักเลยเลย
ดูบัวดิ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน นิ่งมากนิ่งมาก อืม ควานหวานนี่สุดยอดนะครับ ลูกชาย นิ่งเลยนะ <laughs> เออยกเออยกไว้ เอ้ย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 โอ้เออเออเออ
เว้ยได้ได้เว้ย
เออ
ฮะ
เออ เออ โอ้โห โอ้โหตัวอะไรเล่นน้ำน่ะตัวอะไรเล่นน้ำน่ะ เฮ้ยนะ ดู ดูครับดูครับดูครับ โอ้โหอึ่งแบบมันมาก เอาไปให้พี่จับ เออเขาเล่นก่อนเออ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 สุดยอดเลย
นอกแค่นอนเยอะ
เออ เออดูดูเออ นี่ ตัวนั้นก็นั่งอยู่นู่นนะฮะตัวนี้ก็เล่นอยู่นี่ เออ แน่ นี่โอ้ยเฮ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 ้ยหนีก่อนโนมาแล้วโอ้ยโนมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดู เอ๊ะตุ่ม เอ๊ะเอ๊ะ วันนี้ลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าโนโนยังไม่แบบเล่นนะนี่นะครับยังไม่เล่นแบบว่า นอนเลยนะฮะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่หนาวลูก ยิงบอกว่าหนาวเด้อ เออ ยิงบอกว่าหนาวเด้อ เอ๊ะมันถ่ายไปโดน โฟร์ เค หรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน มีแค่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ร้องได้โดดดิ เฮ้ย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 แต่เช้าเลยเฮ้ย เฮ้ย หลังอ่ะหลังยังไม่เปียกเลยลูก หลังยังไม่เปียกเลย โอ้ย เอ้ยมันนอนลงไปแล้วอ่ะ เอ้ยเร็ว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  จะครึ่งครึ่งเข่าเอ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยเฮ้ย จะปีนออกเหรอ เอาออกเร็วเลย <laughs> ดูปีนดูขอบสระน่ะ เออนอนลงนอนลงเร็วเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอาดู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  ฮะ โอ้ยน้ำเฮียมาแล้วลูกพี่ โอ้ ก็แค่นี้พอดีแหละ โอ้ดูครับเหมือนทะเลครับดูนะขอบสระตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ ดู เออ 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 เออเออนอนสัตว์เออนอนไปเลยเออนอนไปเออน่ะ เออนอนไปเออน่ะ นอนอีกเออ เจรพูนจ้องอยากเล่นเหมือนกัน อยากเล่นเหรอใจลำพูน ขอบคุณแม่ทุกคนนะครับที่ทำสระน้ำให้ บัวบานนะครับสนับสนุนนั่นแหละ เออ <laughs> ดูไม่อยากขึ้นนะถ้าปล่อยพี่บัวลงไปจะเป็นยังไงเนี่ย เออ สึนามิแหละ อืม เอาแล้วลำพูนเล่นดิ เอ้ยสบายใจเว้ยได้เล่นน้ำเว้ย เฮ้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  เฮ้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 ดูดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรามาดู เฮียบัวซะหน่อย <laughs> บอกพ่อจริงๆผมต้องเล่นด้วยพ่อ จะได้โน่ขึ้นไปเล่นก่อน เฮ้ยบัวรับปะได้ โอ้ย เออ นั่งไว้ลูกนั่งไว้ นั่งนานๆหน่อยลูกเออ คนนี้ก็ ยัง นั่ง สำนึกผิดอยู่นะฮะ บอกแล้วผมผิดอะไรเนี่ย ไม่ให้นั่งเฉยๆลูก ให้ลูกนั่งนานๆรู้สึกว่าช่วงหลังมาลูกจะ เห็นหัวตามใจหน่อยไม่ได้นะฮะ โอ้ วันนี้หัวก็เลย ฝึกดูจะใกล้จะงานช้างแล้วเอ้ยเอาขึ้นก่อน เออ เออโดนไปจับแล้ว โดนไปจับแล้วดู ดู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  อืม เออยกมือขึ้น สงบนิ่งฝึกสมาธิบ้างนะครับ เอออ่าได้นิ่งๆเอออย่าไปอย่าไปเต้นอย่าไปเต้นนั่งอยู่อย่าไปเต้น ดูโนก่อนดีกว่า โนครับ โนครับตัวตัวอะไรดิ งงงิงอ้าว งงงิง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  เออเออ เอ้ย ถ้าปล่อยให้เล่นก็เล่นทั้งวันนะฮะ เออเอา เอาเอา เอา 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 เอาเอ้ยนะ เอา เอาเอาเอา เอาโอ้โหดู เอาขาเอาขาพาดอะเจ้ย เฮ้ยดูหญิงชื่นมาเป็นยังไงนี่ ต้องผูกโซ่ไว้ครับ ยาวๆโอ้ยเนาะ เอ้ยคือเสียมวนเข้าแล้ว ไม่ต้องล้างแล้วนี่ปีดมาสบายเลยเช้านี้ มีคนล้างให้แล้ว เอ้ยเนาะ เอ้ย น้ำกระเชาะออกมาแล้วนะ โอ้โหหนายแทงเลยวะ หักนะลูกมันหักนะลูก เฮ้ย ได้ได้มันนี้ อืม เดี๋ยวรอดูคิวพี่บัวนะ คิวบอก เมื่อไหร่ถึงคิวผมอะพ่อ เมื่อไหร่ถึงคิวผมอะ ดูสิ เอ้ยนะเอ้ย เห็นคือสิ สูงลูกสูงเออลูก เราต้องทำสมาธิก่อนนะ ต้องทำสมาธิก่อน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกโอ้ยดอกไม้บาน มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวดูบัวก่อน เดี๋ยวบอกเอ้ย เออ เออ บอกคิดผมยังพ่อ คิดข่อยนั่ง ข่อยนั่งล่อ ข่อยนั่งล่อนานแล้ว เฮ้ยเฮ้ยขี้อ่างเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขี้อ่างเลย ไอ้มุมอ่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาขี่เดี๋ยวมาขี่ดอกยางไปเลยยางไปเลยมาขี่เลยยางไปเลยยางเลยยางเลย
เอาไปมัดลง
ไปลูกไป เอาเขาเปิดแฟลชด้วยเหรอโอ้เปิดแฟลชด้วยว่ะ เนี่ย เอา ปีดขันวะ <laughs> ปีดขันวะ วันนี้ควานหัวนะครับ นานๆจะเห็น แบบพูดคุยกับบัวบานรู้เรื่องเก่งมากนะครับวันนี้ อืม ครับครับคุณแบบว่าบัวบานนอนลงเขาก็นอนลงเลยวะ โอ้โหสุดยอดควานเลยครับ เออพอละเหนื่อยละ โอเคแตก เฮ้ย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  เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำไหมลูกเอ้ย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  อืม เดี๋ยวไปเล่นน้ำนะลูก ช้าสุดสตาร์ทเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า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 กระตุ้นบอมร่างกายก่อนเฮ้ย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 วอร์มร่างกายหน่อยวอร์มร่างกายหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิต่อดิต่อดิต่อ ไม่งว่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิป คลิปต่อไปเป็นคลิปบัวนะครับเล่นน้ำสวัสดีครับ